ใกล้ถึงวันแม่กันแล้วนะคะ เอาเพลงแม่มาฝากกันนะคะ ยังจำได้ไหมว่าใครคอยเล่านิทานก่อนนอนให้ฟัง ยังจำได้ไหมว่าใครคอยนั่งปลอบใจเมื่อเรามีปัญหา ยังจำได้ไหมว่าใครเจ็บปวดในวันที่มีอะไรเข้ามา ยังจำได้ไหมว่าใครเห็นค่าในวันที่ไม่เหลือใคร ผู้หญิงที่ให้ทุกอย่าง รักเรายิ่งกว่าชีวิต แม้ว่าเราทำผิด ก็ไม่คิดที่จะทิ้งไป ยังจำได้ไหม ว่าเขาคือแม่ แม่คนที่ไม่เคยเหนื่อย เพื่อให้เราสบาย คนที่เป็นลมหายใจให้เราเดินต่อ คนที่ให้กำลังใจในยามที่เราท้อ อยากกลับไปขอกราบเท้าแม่สักที ยังจำได้ไหมว่าใครคอยห่วงเราอยู่ทุกวี่วัน ยังจำได้ไหมว่าใครกัดฟันเพื่อให้เราได้ดี ผู้หญิงที่ให้ทุกอย่าง รักเรายิ่งกว่าชีวิต แม้ว่าเราทำผิด ก็ไม่คิดที่จะทิ้งไป ยังจำได้ไหม ว่าเขาคือแม่ แม่คนที่ไม่เคยเหนื่อย เพื่อให้เราสบาย คนที่เป็นลมหายใจให้เราเดินต่อ คนที่ให้กำลังใจในยามที่เราท้อ อยากกลับไปขอกราบเท้าแม่สักที อยากกลับไปขอกราบเท้าแม่สักที